สวัสดีค่ะแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็หนีไปกินข้าวมาเมื่อกี้นะคะ แต่ไม่ได้กินแกงเห็ดถอบนะคะ กินหมูทอดนะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ชื่อตอนว่ารวบรวมความแข็งแกร่งนะคะ แฟนๆท่านใดยังไม่ได้กินข้าวดึกขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมไปหาอะไรทานกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยนะคะ ระหว่างทางกลับ เจ้าเฟิงนำมือไปสัมผัสพัดฉุยเย่เซียนเถาที่อยู่ในมือ แมวขโมยตัวน้อยยืดอกอยู่บนไหล่ ท่าทีราวกับว่ามันสมควรได้รับคำชม หัวหน้าสาขา ท่านได้ครอบครองพัดฉุยเย่เซียนเถาแล้ว ทั้งยังมีสามปทุมที่เป็นสมบัติในระดับเดียวกัน อาจจะเรียกได้ว่าไร้ซึ่งคู่ต่อสู้ กระทั่งสามารถต่อกรกับขั้นผู้วิเศษแท้ทั่วไปได้ เตี่ยเย่เอ่ยแสดงความยินดีพร้อมด้วยรอยยิ้ม ในสี่สมบัติสายธารจันทรา มีพัดฉุยเย่เซียนเถาในการโจมตีหลัก และมีสามปทุมช่วยสนับสนุนการป้องกัน การโจมตีและป้องกันของทั้งสองนั้นนับว่าเข้าคู่กันอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้นั้นก็คือ เจ้าเฟิงยังมีคัมภีร์บุปผาลึกลับอยู่ด้วย พัดฉุยเย่เซียนเถานี้งดงามยิ่งนัก มีช่องว่างอยู่เจ็ดช่อง สามารถใช้ใส่อาวุธลับได้เจ็ดชนิด ลอบโจมตีได้อย่างง่ายดาย เจ้าเฟิงมีมรดกของจอมโจรฉุยเย่ ความเข้าใจในสี่สมบัติสายธารจันทรา ไม่ด้อยไปกว่าผู้สืบทอดสำนักร้อยบุปผา พัดฉุยเย่เซียนเถานั้น ในสถานการณ์วิกฤตยังสามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นร่มใช้ป้องกันได้ สิ่งที่ทำให้เจ้าเฟิงประหลาดใจนั้นก็คือ พัดฉุยเย่เซียนเถาสามารถใช้พลังมายา เพิ่มพลังโจมตีทางจิตใจได้ หรือพูดสั้นๆก็คือ หลังจากที่ครอบครองพัดฉุยเย่เซียนเถา พลังในการหลากหลายแง่มุมของเจ้าเฟิงไร้ซึ่งจุดอ่อน ในระหว่างทาง เจ้าเฟิงนั่งขัดสมาธิบนสามปทุม พยายามทำให้พัดฉุยเย่เซียนเถายอมรับ พัดฉุยเย่เซียนเถาเป็นอาวุธที่สามารถสืบทอดได้ ต้องใช้เคล็ดวิชาเฉพาะหรือพลังสายเลือดในการทำให้มันยอมรับ เจ้าเฟิงมองหาวิธีการให้มันยอมรับ ในคัมภีร์บุปผาลึกลับ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยาม เจ้าเฟิงและเตี่ยเย่ก็กลับไปยังลัทธิโลหะเลือดสาขา ในยามนี้เจ้าเฟิงสามารถทำให้พัดฉุยเย่เซียนเถายอมรับได้กว่า หกถึงเจ็ด ส่วนแล้ว อาวุธวิเศษทั่วไปไม่จำเป็นต้องทำให้มันยอมรับ เพียงแค่ถือก็สามารถเชื่อมต่อได้ อาวุธที่สามารถสืบทอดได้นั้นพิเศษกว่า ต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมจึงจะสามารถใช้ได้ รายงานหัวหน้าสาขา สำนักร้อยบุปผาและตระกูลหยุนลองล้วนล่าถอย เสียหายอย่างหนัก รายงานหัวหน้าสาขา พวกเราจับคนของสำนักร้อยบุปผาและตระกูลหยุนลองได้ มีผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงสองคน และพลังขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงอีกเก้าคน ยามนี้ความเสียหายของสำนักร้อยบุปผามากมายนัก ต้องออกจากเขตพันธารา ฐานกำลังของตระกูลหยุนลองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ไม่อาจที่จะครอบครองตำแหน่งกลุ่มอำนาจแนวหน้าได้อีก เจ้าเฟิงนั่งในเก้าอี้ผู้นำภายในโถงประชุมหลัก เหล่าคนที่ตามมาได้เอ่ยข่าวดีขึ้น หลินซ่าและเฉินเมิ่งเจิน สองรองหัวหน้าสาขานั่งอยู่ข้างซ้ายและขวาเบื้องล่างเจ้าเฟิง สีหน้าแววตาปรากฏอารมณ์ซับซ้อน เฉินเมิ่งเจินสีหน้าเต็มไปด้วยความชื่นชมและซาบซึ้ง ไม่กล้าที่จะกระด้างกระเดื่องต่อเจ้าเฟิง หวินชารู้สึกไม่พอใจ แต่ทว่าก็มีความหวั่นเกรงมาปะปนอยู่สมาก ผู้คนต่างเห็นด้วยตา หัวหน้าสาขาคนใหม่ผู้นี้ที่พลิกกระดาน แก้ไขสถานการณ์วิกฤต และไล่ต้อนสำนักร้อยบุปผากับตระกูลหยุนรอง สายตาของเจ้าเฟิงกวาดมองทุกคนอย่างรวดเร็วครั้งหนึ่ง ทั่วทั้งโถงหลักเงียบเสียงลง ทุกคนล้วนรับรู้ถึงความเย็นเยือกแหลมคมจากดวงตาซ้ายแสนลึกลับของหัวหน้าสาขา จิตวิญญาณปรากฏความกดดันขึ้นอย่างอธิบายไม่ได้ วินชา เจ้านำคนไปไล่ล่าเจ้าพวกสำนักร้อยบุปผาที่เหลือ อย่างน้อยสำนักนี้ก็ต้องออกไปจากพื้นที่พันธารา เฉินเมิ่งเจิน เจ้ารับผิดชอบในการป้องกันสาขา เฝ้ามองตระกูลหยุนรอง รวมทั้งท่าทีของกลุ่มอำนาจอื่นๆ หากมีความผิดปกติอะไรให้รายงานแก่หัวหน้าผู้นี้ สีหน้าของเจ้าเฟิงเรียบเฉย เอ่ยแบ่งหน้าที่ในเวลาต่อมา บัดนี้สถานการณ์ได้ตัดสินแล้วว่า เขามีส่วนในการนำชัยชนะครั้งนี้มาเหนือกว่าทุกคน ข้าเพิ่งจะบรรลุสู่ขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงได้ไม่นาน และเพิ่งจะมาเป็นหัวหน้าสาขาพันธารา ต้องสร้างสมดุลให้สถานการณ์และเพิ่มความแข็งแกร่งของตนเอง ในใจของเจ้าเฟิงมีแผนของตนเอง วันนี้เพียงย่างเท้าออกไปก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ แต่ทว่าความแข็งแกร่งนั้นได้ปกปิดเอาไว้ส่วนหนึ่ง ไม่ได้แสดงออกไปทั้งหมด ตัวอย่างเช่น พลังสายเลือดของเขาที่ไม่ได้ใช้ออกจนถึงขีดสุด แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณเองก็ยังไม่ได้กระตุ้นใช้ออกอย่างเต็มที่ เรื่องเหล่านี้ส่วนหนึ่งทำเพื่อสร้างความเสถียรให้ระดับพลัง อีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อสถานการณ์ที่ตามมา มีเพียงแค่ให้เวลาเจ้าเฟิงทำให้พระฉุยเย่เซียนเถายอมรับได้อย่างสมบูรณ์ รวบรวมแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณให้มั่นคง และเข้าใจถึงแก่นแท้ของคัมภีร์บุปผาลึกลับ และหลอมรวมมันเสริมเข้ากับมรดกอัศนี พลังของเขาจึงจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ในวันเดียวกัน ลัทธิโลหะเลือดสาขาได้ไล่ล่าสมาชิกที่เหลือของสำนักร้อยบุปผา ความตั้งใจนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าปกติ ไม่ถึงครึ่งเดือน สำนักร้อยบุปผาก็แทบจะถูกฆ่าล้างโคตร มีคนเพียงจำนวนน้อยนิดที่สามารถหลบหนีออกจากอาณาเขตพันธาราได้ นี่นับว่าเจ้าเฟิงไว้หน้าจอมโจรฉุยเย่แล้วจึงไม่ได้โหดเหี้ยมมากนัก ในช่วงเวลานี้กลุ่มอำนาจขนาดกลางและใหญ่ในพื้นที่พันธาราต่างเป็นพยานให้กับการต่อสู้นี้ เมื่อสายลมเปลี่ยนทิศก็ระมัดระวังตัวมากขึ้น เฉินเมิ่งเจินรับผิดชอบในการป้องกันและควบคุมท่าทีของกลุ่มอำนาจหลักทั้งหลาย ในขณะเดียวกัน หลังจากครึ่งเดือนผ่านไป แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณในร่างของเจ้าเฟิงก็ได้มั่นคงโดยสมบูรณ์ ระดับของมันนั้นนับว่าไม่ด้อยไปกว่าของผู้ฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ระดับต่ำ พัดฉุยเย่เซียนเถาได้ยอมรับเจ้าเฟิงโดยสมบูรณ์ สามารถควบคุมประยุกต์ใช้มันได้ เมื่อมีพัดฉุยเย่เซียนเถา การต่อสู้ระยะประชิดของเจ้าเฟิงนั้นย่อมไม่ต้องการอาวุธอื่นใด จึงยกแส้อสรพิษโลหิตลึกลับให้กับแมวขโมยตัวน้อยไป ในด้านของมูลค่า แส้อสรพิษโลหิตลึกลับนั้นใกล้เคียงกับพัดฉุยเย่เซียนเถา ยอดเยี่ยมในการเข่นฆ่า สามารถใช้สนับสนุน ทั้งหากถูกดูดกลืนของศัตรูก็ยังสามารถเพิ่มความสามารถของมันได้อีก แมวขโมยตัวน้อยตื่นเต้นเล็กๆ เล่นกับแส้อสรพิษโลหิตลึกลับในอุ้งเท้าของมันอย่างร่าเริง ก่อนหน้านี้ก็เป็นมันที่ควบคุมแส้เส้นนี้ จับฉินหวางเฟยเป็นตัวประกัน อืม จ้าวเฟิงผงกศีรษะอย่างพึงพอใจ กระทั่งในยามนี้เขาจึงออกจากการปิดด่านฝึกตนอย่างเป็นทางการ หากจะพูดในยามนี้นับว่าสถานการณ์ของเขามั่นคงแล้ว การหลอมรวมสำนึกรู้ของคัมภีร์บุปผาลึกลับและมรดกอัศนีเป็นเรื่องในระยะยาว มรดกอัศนีนั้นเป็นมรดกที่สมบูรณ์อยู่ในตัวเองแล้ว มีเพียงทฤษฎีบางส่วนที่เป็นนามธรรม พลังลึกล้ำ แม้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าหยิบมาใช้ และความไม่มั่นคงของมันนับว่าเป็นจุดอ่อน แต่ว่าคัมภีร์บุปผาลึกลับ เป็นบันทึกที่รวบรวมแก่นแท้มรดกของสำนักร้อยบุปผา และวิชามารอื่นๆ มีกระบวนท่าเคลื่อนไหวและอื่นๆที่หลากหลาย ทั้งปกติธรรมดาและแปลกประหลาด สามารถปรับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ รายงานหัวหน้าสาขา คนที่เหลือของสำนักร้อยบุปผาถูกกำจัดจนหมดสิ้นจากเขตพันธาราแล้ว วินซ่ามารายงานเกี่ยวกับสำนักร้อยบุปผา ซึ่งเจ้าเฟิงไม่ได้ให้ความใส่ใจอีกต่อไป สำหรับสาขาพันธาราพวกมันไม่อาจจะสร้างแรงคุกคามได้อีกต่อไป แต่ทว่าตระกูลหยุนลอง ตระกูลปี้ลองและกลุ่มอำนาจอื่นๆในเขตพันธารายังคงเป็นศัตรูที่ทรงพลัง แต่ยังไงก็ตามหลังจากคู่ต่อสู้ครั้งนี้ ความสูญเสียของสาขาพันธาราก็ไม่ใช่น้อย หัวหน้าสาขา หลังจากที่ตระกูลหยุนลองพ่ายแพ้ยับเยิน คนจากตระกูลเทียนหลักสองคนได้มาเยี่ยมญาติ หนึ่งในนั้นคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งตระกูลเทียน เทียนหยุนจือ นอกจากนั้นตระกูลหยุนลองยังพยายามขอความช่วยเหลือจากตระกูลปี้รองเมื่อเร็วๆนี้ คงกังวลว่าลัทธิโลหะเลือดสาขาของเราจะตอบโต้กลับ เฉินเมิ่งเจินเองก็รายงานข่าวของตนเอง เทียนหยุนจือผู้นี้เป็นบุตรหลานของตระกูลเทียน แต่ทว่ากลับไปเยี่ยมญาติที่ตระกูลหยุนรองงั้นเหรอ เจ้าเฟิงรู้สึกแปลกประหลาด หัวหน้าสาขาท่านลืมไปแล้วเหรอ เทียนหยุนจือมีสายเลือดของสองยอดฝีมือ จากตระกูลเทียนและตระกูลหยุน มารดาของเทียนหยุนจือที่เสียไปนั้น เป็นบุตรหลานของอาวุโสสตรีของตระกูลหยุนแห่งพันธารา เตี่ยเย่เอ่ยเตือน อืม เป็นเช่นนี้นี่เอง เจ้าเฟิงผงกศีรษะเล็กๆ เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ หากลัทธิโลหะเลือดสาขาจะตอบโต้ตระกูลหยุนลองไปมากกว่านี้ย่อมยากลำบาก เมื่อลัทธิโลหะเลือดสาขาตอบโต้ตระกูลหยุนลอง เทียนหยุนจือผู้นั้นย่อมไม่อยู่เฉย หากเป็นผู้ฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ทั่วไป เจ้าเฟิงย่อมไม่ให้ความสนใจ แต่ทว่าเทียนหยุนจือนั้นเป็นอัจฉริยะที่มีจิตแห่งกระบี่ มีสายเลือดทรงพลังของสองตระกูล จิตแห่งกระบี่และจิตแห่งดาบนั้นสามารถตัดอากาศเป็นพลังจิตที่มองไม่เห็น กับเคล็ดวิชาพลังจิตย่อมมีพลังต่อต้านในระดับหนึ่ง หัวหน้าสาขา ข้าแนะนำว่าในขณะที่เรากำลังได้เปรียบอยู่นี้ ควรโจมตีตระกูลหยุนรอง ยึดครองพื้นที่พันธาราที่พวกนั้นครอบครองอยู่ วินชาเอ่ยเสนอแนะข้อสงครามขึ้น เฉินเมิ่งเจินคิ้วขมวดเล็กๆ ทางที่ดีรอให้เทียนหยุนจือผู้นี้กลับไปก่อน เราค่อยมาวางแผนกันต่อ จะยังไงเขาก็เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูลเทียน <laughs> มีหัวหน้าสาขาคอยสั่งการ เทียนหยุนจือจะนับเป็นอะไรได้ นอกจากนั้นการต่อสู้ระหว่างตระกูลรองและสาขาน่ะเหนือการควบคุมของกองบัญชาการ พวกเขายังไงก็ต้องรักษาสมดุล อินชาแค้นเสียงเย็น สองรองหัวหน้าสาขาความคิดเห็นไม่ตรงกัน จึงได้โต้เถียงกันขึ้น เตี่ยเย่ เจ้าคิดเช่นไร สายตาของเจ้าเฟิงจับจ้องไปยังเตี่ยเย่ หลังจากที่การต่อสู้สิ้นสุดลง เจ้าเฟิงก็ได้แต่งตั้งให้เตี่ยเย่เป็นผู้ดูแลสาขาที่ขึ้นตรงกับตนเอง กระทั่งรองหัวหน้าสาขาก็ไม่อาจจะเอ่ยสั่งนางได้ ในสาขานี้ หากมีผู้ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะเอาชนะเทียนหยุนจือ เช่นนั้นย่อมมีโอกาสสำเร็จ นอกจากนั้นเรายังต้องกังวลถึงการสนับสนุนตระกูลรองของตระกูลปี้รองด้วย เตี่ยเย่ไม่ได้เอ่ยความเห็นออกมาตรงๆ แต่ทว่าเอ่ยแจงสถานการณ์ออกมา จุดสำคัญนั้นก็คือผู้ใดจะรับมือกับเทียนหยุนจือ อย่างที่สองก็คือวิธีรับมือกับการสนับสนุนของตระกูลปี้รอง ความจริงแล้วในพื้นที่พันธารานั้น สองตระกูลรองที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้แข็งแกร่งนัก ตระกูลหยุนรองนั้นธรรมดาสามัญ ตระกูลปี้รองนั้นกระทั่งอ่อนด้อยกว่า ข้าเพิ่งมาอยู่ที่สาขาพันธาราแห่งนี้ จำต้องสร้างสมดุลให้สถานการณ์มั่นคง จึงสามารถผนึกตนได้อย่างวางใจเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนมังกร สายตาของเจ้าเฟิงส่องประกายระลิก ครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานาน คำสั่งน่าตื่นตะลึงได้ก้องดังขึ้นทั่วโถงหลัก โจมตีตระกูลหยุนรองและตระกูลปี้รองพร้อมกันทันที วินาทีเสียงคำสั่งดังขึ้น เหล่าระดับสูงของสำนักโลหะเลือดสาขาก็ร่างสะท้านเฮือก กระทั่งตัวการสำคัญ อินซ่ายังผวาไป ในใจรอบหัวเราะ เจ้าคิดเหรอ ว่าเทียนหยุนจืมจะรับมือได้ง่ายๆ สองตระกูลรองใหญ่นั้นแม้ว่าจะอยู่ในช่วงถดถอย แต่ทว่าอูฐก็ยังคงตัวใหญ่กว่าม้า หัวหน้าสาขาไม่ใช่นี่นับว่าค่อนข้างผลีผลามไปหรอกเหรอ เตี่ยเย่รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ข้าตัดสินใจแล้วลัทธิโลหะเลือดสาขา สมาชิกระดับกลางและต่ำมีจำนวนมาก นี่คือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุด นอกจากนั้นเรายังมียอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงมากกว่าสิบคน คนเก่งกาจอีกมากมาย เจ้าเฟิงเอ่ยตัดสิน นับจากวันนี้เป็นต้นไป กำลังคนของลัทธิโลหะเลือดสาขาทั้งหมดที่หลบซ่อนอยู่ หรือควบคุมอำนาจอยู่ รวมทั้งกำลังคนที่อยู่ใกล้โดยรอบทุกทิศทุกทางต่างมารวมตัวกันที่สาขา ทันใดนั้น พื้นที่พันธาราก็ได้ตกอยู่ในสถานการณ์วุ่นวาย กลุ่มอำนาจเล็กๆจำนวนมากในใจปรากฏความตื่นตะลึง กลุ่มอำนาจเล็กๆ ทั่วไปไม่อาจจะมีขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงมาเป็นผู้สั่งการ หรือไม่ก็มีเพียง สองถึงสาม คน ในช่วงเวลาไม่กี่วัน ลัทธิโลหะเลือดสาขาจำนวนมากได้เริ่มโจมตีที่ตระกูลหยุนรองเป็นหลัก ทันใดนั้นร่างในอาภรณ์สีแดงก็ได้มาถึงอาณาเขตตระกูลหยุนรอง พร้อมกันนั้นอีกด้านหนึ่ง จ้าวเฟิงส่งเฉินเมิ่งเจินไปโจมตีตระกูลปี้รอง ซึ่งความจริงแล้วเน้นความสำคัญกับการถ่วงเวลาเป็นหลัก ตระกูลปี้รองนั้นค่อนข้างอ่อนแอ มีผู้ฝึกตนขั้นมนุษย์แท้ระดับสุดยอดหนึ่งคน ในขณะที่ผู้ฝึกตนมนุษย์แท้อีกสองคนมีฝีมือค่อนข้างธรรมดา เฉินเมิ่งเจินเพียงต้องถ่วงเวลาตระกูลปี้รองให้ไม่สามารถไปช่วยเหลือตระกูลหยุนรอง และไม่อาจจะโจมตีคู่ต่อสู้จากด้านหลังจนยอมแพ้ไปเอง สนามรบที่แท้จริงคือตระกูลหยุนรอง เจ้าเฟิงนำอินชา เตี่ยเย่และยอดฝีมือระดับสูงอีกหลายคน นำสมาชิกลัทธิโลหะเลือดจำนวนมาก โจมตีตระกูลหยุนรอง ตระกูลหยุนรองเผชิญหน้ากับสถานการณ์วิกฤตรุนแรง เกิดความวุ่นวายไปชั่วขณะหนึ่ง โถงหลักตระกูลหยุนรอง ผู้นำเฒ่า ท่านไม่จำเป็นต้องกังวล ตราบเท่าที่ข้าสามารถฆ่าหรือเอาชนะหัวหน้าสาขาคนใหม่ของลัทธิโลหะเลือดสาขานั้นได้ ย่อมสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปได้สำเร็จแน่ เทียนหยุนจือลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ส่งเสียงเลื่อนลั่น จิตแห่งกระบี่เย็นเยียบที่มองไม่เห็นแพร่กระจายออกมาอย่างเชื่องช้า ทำให้จิตใจของคนในที่แห่งนั้นรู้สึกราวกับถูกกระบี่เชือดเฉือน ผู้นำเฒ่าตระกูลหยุนเอ่ยอย่างยินดี โชคดีที่เจ้ามาทัน หรือมิเช่นนั้นด้วยกำลังของลัทธิโลหะเลือดในครั้งนี้ โดยเฉพาะหัวหน้าสาขาที่น่าเกรงกลัวนั่น มันมีพลังเหนือกว่าผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงระดับเดียวกันส่วนมาก มิคาดเลยว่า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจต่อต้านหนึ่งการมองของเขาได้ พลังจิตมายานับเป็นเลขกลเล็กน้อย จิตแห่งกระบี่ของข้าสามารถตัดผ่าอากาศได้ ย่อมสามารถป้องกันมันได้ นอกจากนั้นข้ายังคาดหวังในการประลองกับเขา ร่างของเทียนหยุนจือปรากฏจิตต่อสู้ขึ้นเจือจาง จบนะคะสำหรับตอนนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบสี่นะคะแล้วก็มินจังจะยังคงบันทึกเสียงนี้ต่อไปนะคะทุกคนตอนหน้าเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ